สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครูน้อยมาพ้อรถแห่คันหนึ่งนะครับ เป็นกลองยาวประยุกต์นะครับ เป็นกลองยาวนะครับปอแดงบันเทิงศิลป์นะครับ ของอาจารย์ต๋อง อาจารย์ดองเฮืออาจารย์ต๋องนะครับเดี๋ยวจะเบิ่งเพิ่นออกแบบอ้าวสวัสดีครับอาจารย์
ครับครับครับ
มาคือได้จังไหนรถแห่แบบนี้
กะแต่ก่อนกะคือ มันเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดมาเป็นล้ออยู่ไหมครับ
อ่ะ
บัดที่นี่ผมเห็นว่าเล็งเห็นความสำคัญว่า ถ้าซุกตลอดไปมันซุกตัวไหวเพราะเฮ็ดใหม่มันหนักไหมครับน้ำหนักก็หลายความดันก็หลายกว่าเก่า ใส่แฮงหลายกว่าเก่า
เฮาใส่เครื่องหยังนี่
อันนี้เป็นเครื่องมอไซค์ครับเครื่องมอไซค์
มอไซค์ซีนครับบ่
ครับ ที่มาครับ115ครับ
115ไอติ
ครับผม
คิดได้จังไหนวะ
อันนี้ก็
กองยาวเฮานี่อยู่ไสหม่องอยู่นี่
อยู่บ้านปอแดงนะครับบ้านปอแดงตำบลนาดีครับ
ตำบลนาดีอำเภอ
ครับแยกตลาด
ยางตลาด
ครับ
ชุดแห่เฮามันมีหยังในชุดแห่เฮา
ชุดแห่เขานี่ครับคือรับงานแบบรับเปิดเครื่องซื้ออะไรเปิดแบบเปิดเซา แล้วการเล่นสดก็คือนี่เลยครับกลองยาวก็คือเล่นสดครับแม่นครับแต่จะมีคีย์บอร์ดมีพิณมีเบส
อ๋อเป็นกองยาว
บางทีก็มีแคนมาร่วมครับ
นั่นพระยางเบิ่งว่าดูมันเป็นจังไดเนี่ย
ครับ
โอ้การขับเคลื่อนล้อหลังติพวงมาลัยล้อหลังติ
ครับครับเพื่อนล้อหน้าครับล้อหลัง
เอาขับเคลื่อนล้อหน้าพวงมาลัยล้อหลัง
แล้วเลี้ยวล้อหลังครับ
ระบบเลี้ยวเอาเนี่ย
น้ำหนักนี่ประมาณตันหาครับ
ตันหา
ครับ
โอ้ย power เขาใส่ power ประมาณไหนเครื่องปั่นประมาณไหน
เครื่องปั่น10 กิโลครับ
10 กิโล
ครับ
power จักตัวอยู่นี่
power ตอนนี้ power ครับเบสครับกลางกับแค่ตัวเดียวครับแต่ว่ามันเป็นไอ้คาดดีครับ
ตัวเดียว อุ้ย เกินแล้วซ้ำนี่ก็ได้ดังคักแล้ว
ครับแต่ว่าข้างล่างนี่เป็นนาร้าย3ที่ตัวแล้วครับ
อุ้ยเกิน
ครับ
เนี่ยเบิ่งนะครับพี่น้อง
แต่ว่าออกพรรษาจะปรับปรุงใหม่อยู่ครับ
เอายังสิเอาไม่อีกอยู่ติ นะครับเบิ่งเป็นเบสสองเนาะ
ครับผม ก็ขอฝาก นะครับแฟนทุกคนนะครับเด้อ
เข้ารับงานแห่จังไดราคา
ราคานี่
กองยาว
ก็คุยกันนะครับถ้ากองเงานี่ถ้าออกนอกพื้นที่ก็คือเริ่มต้นที่10,000กับบวกระยะทางไปตามน้ำมัน
10,000 น้ำมัน
ถ้าตั้งสมมติไปตั้งสมเด็จนี่ใช่ไหมครับจากตัวกาฬสินธุ์สมเด็จนี่ประมาณ12,000ครับ
12,000
ครับ
ไปคลองใช่ได้ป่ะ
ของใช้ก็ประมาณ11,000นี่ครับ
11,000 12,000อยู่กิเลสนี่เนาะ
ครับครับผม
ห่วยติดต่อจังไหนบัดนี่ถ้าติดต่อนี่พี่น้องอยากติดต่อ
จังผม จะตามเบอร์โทรนี่เลยครับ
เบอร์โทร
ครับ
เอาเบอร์หยังมา
0867163835ครับ
ผู้รับสายคือผู้ใดนี่
อบต.ดองครับอยู่บ้านปอแดงเลยครับ
อบต. โอ้เป็นอบต.ที่นี่
ครับอดีตครับอดีตครับ
อบต. ดอง นี่ดองแดงดองแดงดองแดงฝากด้วยครับพี่น้อง FC ผู้หน่อยนะครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานเรื่อยๆนะครับอ้าวขอบคุณครับอบต.ดองครับสวัสดีครับ
ครับผม ฝากครับ ครับครับผมขอบคุณครับฝากคุณครูหน่อยนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผม